เราไปคบหัวน้องไหมเอ้า โอ้ยพี่อ้วนนี่ ยังไงเนี่ย ทำไมอ่ะ แม่มองดูแล้วเหมือนจะทำอะไรน้องอ่ะ พี่อ้วน ดูทำดูมาดดูมาด ดูมาด ดูมาด <laughs> ดูปากดูปาก ปากบูปากจูดูดูอย่าทำน้องน้องก็นอนอยู่ดีๆเนี่ย แล้วไปแงบตีนน้องทำไมน่ะ โอ้ชวนน้องเล่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยแน่แน่ เป็นงูไงนะฉกเอาฉกเอานะปากอะ <laughs> กัดที่นอนกัดที่นอนสวัสดีอ่ะเรียนจะทำอะไรอ่ะ อ่ะ กัดที่นอน ดูปากดูปาก ชวนน้องเล่นแหละชวนน้องเล่นเดี๋ยวน้องไม่อยากเล่นด้วย <laughs> กัดที่นอน ว่าแล้วที่นอนพังเพราะอะไรอะหมาอ้วนนี่เอง โอ้พี่อ้วนกับน้องอ้วน อ่ะดูดูแน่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 แม่จะไม่ช่วยเคลียร์นะพุงนั่น โอ้ยพี่อ้วนดูชวนน้องเล่นตอนเล็กๆเขาเลี้ยงมาด้วยมือเลยนะเนี่ยโตมาเลี้ยงด้วยตีน <laughs> เลี้ยงน้องด้วยลำแข้ง <laughs> ยังจะไปชกน้องทำไมนะ มึงเป็นงูเห่าไงนะไอ้อ้วนส้มไอ้ส้มอ้วน มึงเป็นงูเห่าเหรอ เอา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  พี่อ้วนน้องนอนอยู่ดีๆเลยแม่เห็นเลยนะว่ามึงเกเรเนี่ยอ๋อ เขาจะนอนที่นอนเขาชอบนอนทุกวัน โอ้นอนมาหลายเดือนตั้งแต่อากาศเย็นๆนั่นน่ะเอ้ยพี่รวยออกไปตาลูกไปเออดูดูไหน อ๋อคงจะบอกว่ามึงลุกไปเดี๋ยวนี้กูจะนอน <laughs> เออโอ้โหสบายใจ สบายใจแล้วน้องออกไปได้แล้วเนาะ โอ้โห ลายนั่นนะเราอะ ประมาณนั้นแหละดูแล้วอะคงจะแบบไล่น้องไม่ให้น้องนอนตรงนี้แหละปกติแล้วน้องก็ไม่ได้มานอนนะมีแต่เขาเนี่ยแหละคนเดียวเนี่ยชอบนอน อันนี้จะเป็นพี่จิ๋วชอบนอนมาก เนี่ยเอาผ้ารองไม่นอนเด้อทุกคนต้องเอาผ้าออก ต้องเอาผ้าออกถึงจะนอนนะฝาชีอันเนี้ยฝาชีอันนี้ก็แย่งกันบ่อยๆเนี่ย จะซื้อให้อีกอะมันก็เต็มบ้านเนาะอันนี้ไม่มีใครแย่งเนี่ยนอนส่วนมากจะเป็นพี่เงินนอน ไม่ก็ไอ้น้องสองตัวเนาะพี่พลอยก็มีเพชรนอน แต่ไอ้คนเนี้ยเขาจะนอนตรงนี้ประจำเนี่ย ที่ประจำเขาแล้วนอนจนจะพังหมดแล้วเนี่ย ตะกร้าอันเก่าแม่เอาที่นอนนุ่มๆใส่ไว้นั้นแล้วก็เอาเสื้อตัวเก่ามาเย็บปิดไว้ตั้งแต่ไอ้สามพี่น้องเล็กๆเลย ทำที่นอนเขานอนกันไหนได้พอโตมาเขาไม่นอนมีคนนี้คนเดียวนี่ชอบนอนมากเลยเนี่ย <laughs> แย่งกันอยู่อันนี้แหละ สวย สวยกับเขา โอ้ย ลาย พอแย่งได้อะไรเป็นยังไง นอนเลียพุงสบาย โอ้ย มันนอนเนาะ มันเขี้ยวว่ะ